สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชายหลังจากเราห่างหายกันไปประมาณสองวันวันนี้คือวันที่สามที่เราห่างหายกันไปนะครับทีนี้การเมืองเองเนี่ยนะท่านผู้ชมครับถ้าเราพูดตามเนื้อผ้าจริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะวุ่นวายขนาดนี้หรอก แต่วันนี้ผมจะใช้คำว่า อย่าคาราคาซัง นะครับอย่าคาราคาซัง อ้าวเจ้าชายขอพูดอย่างนี้นะครับ จากการที่ติดตามมาเนี่ย หนึ่ง ไอ้นั่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ไอ้นั่นก็อ้างเริ่มจากหนึ่งนะครับ หลายๆคนเข้ามาต่อว่าเจ้าชายที่ไปสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย จับตั้งรัฐบาลให้ได้จับมือใครก็ได้เพื่อปากเพื่อท้อง มีคนเข้ามาบอกว่าอย่าอ้างปากท้อง แล้วประชาธิปไตยอยู่ไหน นะครับอันนี้ผมขอตอบ สั้นๆว่าณวันนี้เองนี่ครับอดอยากปากแห้งมา แปดเก้า เดือนแล้วครับ แปดเก้า ปีแล้วครับ ให้รออีกสิบเดือน ให้สมาชิกวุฒิสภาหมดอำนาจ แล้วก็ตกไปขอตอบว่าอย่าลืมมาตราหนึ่งศูนย์เก้า สิบเดือนสวจบไปถ้าไม่มีสวชุดใหม่เข้ามา ชุดนี้ก็ยังดูแลและก็ควบคุมอยู่เหมือนเดิมครับ มีอย่างเดียวคือรีบตั้งรัฐบาลและแก้มาตราสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สวนะครับคราวที่แล้ว เพื่อไทยเสนอสองเจ็ดสองเพื่อปิดสวิตช์สวพรรคก้าวไกลเป็นคนงดออกเสียงครับทั้งพรรคไม่เห็นด้วยไม่ต้องการปิดสวิตช์สวนะครับนี่คือก้าวไกลนะฮะสอง คนที่บอกว่าสู้ไปกราบไปผมถามกลับกราบใคร วันนี้กราบใคร สู้ไปกราบไปมันเป็นยังไง กราบใครครับ อย่าลืมรัฐธรรมนูญเป็นยังไงย้อนกลับไปดูตัวเองครับ และกินข้าวให้เยอะๆ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้เยอะๆคอวยตัวใหญ่ๆไว้หน้าผากเลย นะครับ ข้อที่สาม หักหลังก้าวไกลทำไม ข้อนี้ เพื่อไทยเขาคุยกับ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน เรียบร้อย หมาแก่มาสัมภาษณ์ว่าเพื่อไทยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหมาแก่ถามนำ ชัยธวัฒน์ไม่อยากจะตอบด้วยซ้ำ ก็อืออะอืออะก็ตามนั้นครับตามนั้นครับแต่ผู้สื่อข่าวถามนำให้ออกความเห็นว่าเพื่อไทยหักหลัง ชัยธวัฒน์คุยกับเพื่อไทยแล้ว พอตกกลางคืนโทรนัดกันจะมาคุยกันแปดพรรค ปรากฏว่าทั้งพรรคไม่มีใครติดต่อ แม้กระทั่งสิริกัญญาก็ไม่รับสายไม่มีใครติดต่อได้จนเพื่อไทยออกมาแถลงว่าจะขอจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้า นะครับ ข้อต่อมา คนเสื้อแดงทั้งประเทศที่บอกว่าลืมอุดมการณ์ ต่อสู้มา เก้าสิบเก้าศพที่ตายไป ประชาธิปไตยอยู่ไหน นะครับ เห็นแก่ความลำบากของคนที่มาร่วมต่อสู้ไหมวันนี้เจ้าชายบอกไว้เลยนะครับ อยากเผาเสื้อเผาไปเลยครับ เผาไปเลยพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าเห็นว่าเพื่อไทยมันหักหลังเพื่อไทยมันไม่ดีเพื่อไทยมันหักหลังพ่อแม่พี่น้อง จัดการเลยครับเผาเลย และผมก็จะบอกเพื่อไทยเองว่าอย่าคาราคาซังตอนนี้โดนด่าไปทั้งเกือบจะทั้งประเทศแล้ว ไม่ต้องสนใจครับวันนี้ไหนๆก็โดนด่าแล้วครับ จับมือใครตั้งรัฐบาลตั้งไปให้ได้ และนายกต้องเป็นพรรคเพื่อไทยเท่านั้น และรีบจัดการเศรษฐกิจฐานราก ปากท้องพ่อแม่พี่น้องและแก้รัฐธรรมนูญให้ เป็นรัฐธรรมนูญที่มาตรฐานตั้งสสรมา และแก้ไขสองเจ็ดสองให้จบ เมื่อปากท้องอยู่ดีกินดีแก้รัฐธรรมนูญแล้ว ยุบพรรค ขอโทษครับไม่ได้ยุบพรรคครับ คือยุบสภาเลือกตั้งใหม่ถ้าจะศูนย์พันก็ให้ศูนย์พันไปเลย ดูสิคนที่มาแก้ปากท้องคนที่มาแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะเอาอะไรอีกเราจะได้รู้ว่าประชาชนส่วนหนึ่งที่บอกว่าเพื่อประชาธิปไตย เพื่อความถูกต้องนู่นนี่ เขาจะเอาอย่างไรเราจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่ตอแหลพรรคการเมืองตอแหลหรือประชาชนเป็นคนตอแหล ผมอยากเห็นอย่างนี้ เอาให้ชัดเจนเลยครับท่านพ่อพี่น้องครับ เพื่อไทยครับผมสนับสนุนวันนี้ให้จับมือใครก็ได้ตั้งพรรคเลยครับเขาบอกว่าจับมือกับลุงแล้วไปจับเลยครับ ไหนๆก็โดนด่าอยู่แล้วครับทำไปเลย และแก้เศรษฐกิจฐานรากให้ได้ทำเศรษฐกิจพ่อแม่พี่น้องให้ดี แก้รัฐธรรมนูญแก้มาตราสองเจ็ดสองให้จบ แล้วยุบสภา เราไปดูว่าเพื่อไทยจะมาไหม เอาให้ชัดๆศูนย์พันก็ให้ศูนย์เลยครับ คนนู้นอยู่ปาจีนคนนี้อยู่อ่างทองคนนู้นอยู่เชียงใหม่คนนี้ออกมาเผาเสื้อดงเสื้อแดงคุณเสียไปแล้วครับ วันนี้คุณต้องตัดสินใจได้แล้วครับ รีบๆจัดการครับ อย่าคาราคาซังจับมือใครจับไปเลยอย่าไปสนใจพวกนักวิชาเกินนักวิชากูพวกนู้นนี้นั่นที่มาขัดขวางครับ ไหนๆคุณก็ถูกด่าอยู่แล้วคุณดีกับเด็กเด็กมันก็ด่าคุณอยู่แล้วครับ นะฮะ เด็กต้องการยังไงอยู่สี่ปีข้างหน้าวัดไปเลย เอาคนเห็นด้วยกับเด็กก็เอาเด็กไปเลยครับ เอาเด็กไปเลยถ้าคนเห็นว่าเด็กมันก้าวร้าว ไม่เอาก็แล้วแต่ นะครับ วันนี้เจ้าชายให้ข้อคิดเท่านี้ ท่านผู้ชมครับผมอยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวกำลังจะเดินทาง ถ่ายรายการเสร็จนี้ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพละ อ้าวฝากไว้ด้วยนะครับ ใครไม่เห็นด้วยเข้ามาด่าใครเห็นด้วยเข้ามาชูนะครับใครเห็นว่าคาราคาซังอยู่แบบนี้ ให้เพื่อไทยรีบจัดการแบบไหนออกแสดงความคิดเห็นมาครับ อยากเผาเสื้อเผาไปครับอยากเผาป้ายเผาไปเลยครับ ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะสิทธิทุกคนมีเท่าเทียมกันคนชอบไม่เหมือนกันคนรักไม่เหมือนกันคนหลงไหลไม่เหมือนกัน ผมตอบคำถามแล้วนะครับสู้ไปกราบไปใช่ไหมหักหลังประชาชนใช่ไหม อ้างปากท้องใช่ไหมนี่คือคำตอบที่เจ้าชายตอบไปแล้ว นะครับอ้าวขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกการรับชมผมเจ้าชายสวัสดีครับ